ดวงนี้จึงไม่ใช่ดวง ชื่นสุข ไม่ใช่ดวงชื่นสุขเพราะว่าดินเขาเยอะ แทนที่ดินเยอะแล้วมาเจอน้ำจะได้อิ่มเอมเรื่องน้ำเพราะว่าดินอุ้มมัง โอ่งมังกรอุ้มน้ำตักกินตักใช้ไม่หมดไงแต่อันนี้มันอุ้มไฟ3ตัว ดินเยอะแล้วก็เสือกโดนไฟ อัดลงไปเต็มกำลังอย่างนี้ จะเป็น โรคเกี่ยวกับเลือดลม ปวดหลังปวดเอว เลือดลมหรือถ้าเผื่ออ่อนแอก็หน้ามืดเลยหน้ามืดบ่อยเวียนหัวบ่อย แต่คำว่าปวดหลังปวดเอวเนี่ยถูกฉะนั้นอีจะมีปัญหาเรื่องเส้นตึงเส้นยืดอะไร คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งแปลว่าฉลูจึงแบกภาระ ของอนาคตคือถ้ามันจองแต่ฉลูอย่างเดียวมึงรวยขึ้นมาเลย ไอ้นี่เป็นผู้ชายนะครับรหัสเขาก็มีเบอร์ ปีเป็น14เดือนเป็น44วันเป็น55แล้วก็เวลาเป็น56แล้วก็เทวดาเป็น40โอเคจ้าโอเค
ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
รู้สึกเมื่อกี้ที่บอกว่าเขาเป็นลูกคนเดียวเหรอ
ครับ
ถามเรื่องย้ายงานครับ
ใช่เรื่องย้ายงาน
ออกมาทำเองดีกว่า
ในนี้บอกว่าเขาเกิดจังหวัดอะไรรู้ป่ะ
นนท์ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็พักที่นนท์เหรอ
อยู่นนท์ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมว่าคนนี้มีอาการเดือดร้อนใจนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นมะเมียไงแล้วพอมาทำงานนั่งทำงานอยู่ตรงไหนก็ตามมันจะเป็นมาเมียชนมาแม่เห็นไหมมังกรไฟมันจะเกิดแล้วเห็นไหมว่าตัวเขาเนี่ย คือตำแหน่งช่อง7คือช่อง7นี่แปลว่าสุภาพเรียบร้อยหรือร้อนเป็นไฟ ฉะนั้นไอ้คนนี้กูว่ามันร้อนเป็นไฟ เพื่อนเห็นไหมว่าสองแถวล่างของเขานี่คือการครองคู่ เห็นไหมการครองคู่เนี่ยนะมันจะไปแอนตี้ฉลูข้างบน ก็ฟ้องว่าขณะนี้ถ้าสมมติว่าเขากำพร้าพ่อแล้วก็เหลือแต่แม่อะไรอย่างเงี้ย เขายังมีอยู่เขาหรือเปล่า
ครบครับ
เหรอ งั้นก็ไม่สมบูรณ์แล้ว เข้าใจอย่างฉะนั้นดวงอย่างนี้ ดวงนี้จึงไม่ใช่ดวง ชื่นสุข ไม่ใช่ดวงชื่นสุขเพราะว่าดินเขาเยอะ แทนที่ดินเยอะแล้วมาเจอน้ำจะได้อิ่มเอมเรื่องน้ำเพราะว่าดินอุ้มมัง โอ่งมังกรอุ้มน้ำตักกินตักใช้ไม่หมดไงแต่อันนี้มันอุ้มไฟ3ตัว ฉะนั้นไอ้ไฟทั้งหมด3เม็ดนี้จึงทำหน้าที่ตรงข้ามกับคำว่าอุ้มน้ำ ฉะนั้นคนนี้ก็จะโดนกดดันสูงมาก แต่โชคดีที่เทวดาเขาเนี่ย ตัวเถาะตัวนี้มันไปอุ้มมาแม่บนมาแม่ล่างอยู่ก็คือทำให้อย่างน้อยงานเขาทำให้รู้จักคนเยอะๆแล้วบริวารลูกน้องบริวารก็มีเยอะๆอย่างนี้เป็นต้นอ่ะมันเอาคนมาเคลียร์แล้วก็เพลินต้นไม้เนี่ยเวลา มันมาช่วยดินนะก็ทำให้ดินงามขึ้นแล้วก็มีราคามากขึ้น แต่เห็นไหมต้นไม้เขาไม่ชัดเจนอ่ะต้องแปลว่าชีวิตประจำวันเขาเนี่ยทำตัวเป็นคนมีประโยชน์มากเลยมีทั้งน้ำที่เขาชื่นใจมีทั้งต้นไม้ที่เขาสร้างบุคคล มายุ่งเกี่ยวกับเขาอยู่ เพราะฉะนั้นดวงอย่างนี้ถ้ามาถามผมว่าเขาย้ายงานได้ไหมย้ายงานไหมเขาว่าเขากินเงินเดือนอยู่ตรงนี้เพียงแต่เขาอยากจะนั่งตำแหน่งนี้แต่เปลี่ยนสถานที่มากกว่าคือเขาที่จะย้ายงานคือตัวนี้มากกว่าไม่ใช่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง งั้นคนคนนี้ถ้าเราแนะนำให้เขาทำอาชีพอิสระบ้างนะบ้างไม่จำเป็นต้องทั้งหมดเพราะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้จำไว้นะเวลาเรายุให้ใครมาทำอาชีพอิสระแยกออกมาต่างหากเนี่ยตอนแรกสุดคือไม่ให้เขาเปลี่ยนงาน เพราะว่าบางคนเชื่อผมปั๊บพรุ่งนี้ลาออกเลย ก็ทำไม่ขึ้นเพราะทำไม่ขึ้นเพราะว่ากำลังขวัญมันเสียเช่นว่าเราย้ายออกแล้วนะเราลาออกแล้วนะเริ่มอาชีพตัวใหม่นะแล้วเช่นถ้า1 เดือน30 วันแล้วรับรองครบ30 วันจะกุ้มใจเพราะเราไม่มีรายได้อีกแล้วนึกออกไหมไอ้ตัวกุ้มใจตัวนี้มันจะทำให้ดวงเราเสื่อมถอยทั้งที่อาชีพนั้นเหมาะสมกับเรา เข้าใจนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่จะบอกว่าเนี่ย เพิ่มเติมอาชีพขึ้นมา ที่เหมาะกับเราส่วนอาชีพเดิมนี่ก็รักษาไว้ก่อนเอากำลังขวัญไว้ก่อนสมมติว่าครบเดือนแรกแล้วอาชีพตัวใหม่สวยมากเลยมึงลาออกตั้งแต่เดือนที่2นี้กูไม่ว่า ฉะนั้นเราเอาให้คนนี้กว่าคนนี้ถ้าเราจะ โอเคเรื่องโยกย้ายเดี๋ยวโยกย้ายแล้วล่ะเพียงแต่ เพราะทำไมเห็นไหมว่าถ้ามีคนจ้างระดับเมืองนะอีต้องมีอาชีพเพราะว่าสองแถวบนมันเป็นมหาลาภคือจ้างระดับเมืองอีต้องมีอาชีพเพียงแต่ถ้าอีทำอาชีพใหม่ตัวใหม่ขึ้นมาอาชีพตัวใหม่นั้นควรจะเหมาะกับอะไร คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งแปลว่าฉลูจึงแบกภาระ ของอนาคตคือถ้ามันจองแต่ฉลูอย่างเดียวมึงรวยขึ้นมาเลย
อืม
ก็คือบันเทิงสบายใจ สมองปลอดโปร่ง ถามเล่นๆดีกว่าสมมติว่า ไฟ1เม็ดเท่ากับ20 ล้าน เรายัดเข้าไป10ลูกให้มันเนี่ยมันรับไหวไหม
เม็ด20 ล้านรับไหวอะ
ใช่ เห็นไหมคือมัน รู้ไหมไอ้ตัว ดินเยอะแล้วก็เสือกโดนไฟ อัดลงไปเต็มกำลังอย่างนี้ จะเป็น โรคเกี่ยวกับเลือดลม ปวดหลังปวดเอว เลือดลมหรือถ้าเผื่ออ่อนแอก็หน้ามืดเลยหน้ามืดบ่อยเวียนหัวบ่อย แต่คำว่าปวดหลังปวดเอวเนี่ยถูกฉะนั้นอีจะมีปัญหาเรื่องเส้นตึงเส้นยืดอะไร ไอ้ตัวนี้ฉะนั้น รีบให้มันมาหาน้ำ ให้มากที่สุดก็คือให้มัน กล้าที่จะทำอาชีพอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เข้าใจไหมจนกระทั่งอาชีพตัวนั้นมันสร้างตัวได้ ก็โอเคจะได้เลิกเป็นลูกจ้างสักทีเลิกเล่นคอมพิวเตอร์แล้วล่ะ
ติวเตอร์ออนไลน์ก็ได้สิครับถ้างั้นอาจารย์
อะไรนะ
ติวเตอร์ออนไลน์
ได้
เพราะออนไลน์มันก็มีคลื่นของมันอยู่แล้ว
ถูกต้องอีก
ก็เป็นน้ำอีก
เออฮะ ทำแอร์ก็ขึ้น
ออนไลน์ใช้ฟรี
ทำแอร์ก็ขึ้นทำพัดลมก็ขึ้นทำพวก
แอร์ ขึ้นครับ
ไฟฟ้าระบบ solar system ก็ขึ้น อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวอย่างนี้นะ ฉันเคยเจอรายหนึ่ง ตอนแรกแปลกใจตอนหลังไม่แปลกใจ บ้านมันรวยเพราะผลิตโฟมอะ โฟมไซส์เล็กไซส์ใหญ่เขามีหมดเลยฉะนั้นไอ้พวกไอ้กระติกน้ำร้อนเอ่ยไอ้พวกตู้เย็นเอ่ยต้องใช้โฟมบ้านมันมาติดทั้งนั้นเลยเพราะว่าโฟมตัวนี้แปลว่ามันเป็นฉนวนกันร้อนกันหนาวใช่ไหมคือกันความร้อนก็ได้กันความหนาวก็ได้เห็นไหมก็แปลว่าดวงอย่างนี้ ถ้าใช้โฟมเนี่ย มันเป็นการแก้ไขเป็นทันทีเลยไม่ใช่ มาหุ้มเพื่อให้เกิดความร้อนนะเป็นการหุ้มเพื่อปกป้องความหนาวได้ ดวงอย่างนี้เลยแห้งสนิทแล้วก็บ้านมันรวยเพราะอะไรมัน ทำโฟมขายแต่มันเครื่องจักรใหญ่นะแล้วมันผลิตก้อนโตๆก็ได้ก้อนเล็กๆก็ได้เป็นแผ่นๆก็ได้เท่ดีเป็นโรงงาน ซึ่งไปต่อต้านคือไปสู้กับความร้อนการเก็บความร้อนการเก็บความหนาว
นึกถึงเรื่อง อาจารย์ครับมีคำถามครับ อย่างคนเนี้ย ดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนงานใช่ไหมครับปีนี้ เพราะว่าผมเห็นว่า มันลงเข้ามามันล็อกสองแถวมันล็อกฉลูกับมะแม่สองอันบนเท่าที่สังเกตมาคือถ้าใครโดนล็อกสองตำแหน่งนี้พร้อมๆกันส่วนใหญ่จะเปลี่ยนงาน
อ๋อ ไม่กลัวทั้งนั้น สองแถวบนฟ้องว่าในจ้างมันเนี่ยต่อให้ถ้าไม่ใช่เป็นคนของรัฐบาลระดับรัฐบาลหรือกระทรวงนะก็คือเป็นคนรวยระดับประเทศระดับอินเตอร์ก็มีอย่างเช่นบริษัทญี่ปุ่นจู่ๆมาจ้างมัน ให้เดินทางไปญี่ปุ่นไปทำงานก็เป็นเรื่องปกติทันทีเพราะว่าถ้าเปิดเป็นบริษัทที่มั่นคงอยู่ต่างประเทศแล้วมาจ้างแล้วเราต้องเดินทางไปอยู่ที่นั่นก็ถือว่าถูกต้องเป๊ะทุกประการ
งั้นแสดงก็คือดวงลักษณะเนี้ยไม่ต้องแคร์เรื่องปีจรคือยังไงก็มีคนจ้างอยู่แล้วอยากเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเถอะ
ใช่ แล้วไอ้เทวดานี่ฟ้องว่าอาชีพมันก็คือแถวที่สองเนี่ยจะต้องมีคนเยอะๆแล้วลูกน้องก็ต้องมีเยอะๆเพราะว่าไอ้เถาะนี่มันวิ่งเอาข้างล่างด้วยแล้วก็วิ่งตรงเดือนเกิด ฉะนั้นอาชีพมันต้องยุ่งกับคนเยอะๆ เป็นโปรแกรมเมอร์ไม่น่าจะต้องได้มองหน้าคนนะ
แล้วแต่เคสครับ
ไม่แสดงว่ามันต้องให้ข้อมูลเต็มที่อ่ะเพื่อจะทำยังไงให้ฝูงชนเขาพอใจฝูงชนเขา สนใจอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเฉพาะทาง ตัวเขาอยู่ช่องห้าแล้วก็เผอิญมันเป็นสามัคคีกับแถวล่างคือช่อง 7ช่อง7นี้แปลว่าทำงานมีความใจเย็นและละเอียดถี่ถ้วน ฉะนั้นคนคนนี้ถ้าเล็งกันอย่างนี้ก็แปลว่าถึงแม้เขาทำคอมพิวเตอร์ทำอะไรก็ตามแต่เขาทำอย่างละเอียดและถี่ถ้วนและมีรายละเอียดแต่ว่า ต้องถือว่าช่ำชองและมืออาชีพเพียงแต่ถ้าเขายังมุดอยู่กับไฟอย่างนี้นะ อีไม่สบายหรอก อีเป็นผู้ชายปีผู้หญิงเพราะฉะนั้นไอ้44มันถอยหลัง ไปเนี่ยต่อไปก็จะเป็นเบอร์403938ซึ่งไม่วอรี่เพราะเทวดาเขาอุ้มไว้อยู่เพราะฉะนั้นก็แปลว่าแล้วตั้งแต่403938ทั้งหมดเนี่ยมันว่างเปล่ามาลงมาเสงซึ่งไม่ได้อยู่ในตัวเขา ก็จะยังเพราะฉะนั้นดวงนี้จึงไม่ค่อยจะรับอันตรายมากเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ14
โจทย์อย่างนี้ฉันเคยถูกนักเรียนที่สิงคโปร์เขาถาม
27 ปี
ถ้าคนนี้เขามีมหาลาภแต่ทำไมไม่รวยล่ะ อ้าว คุณมาตอบตัวนี้ได้เลย
ก็กินเงินเดือนอยู่มันจะไปรวยอะไร
ไม่เนี่ยคนที่กินเงินเดือนอยู่แล้วก็พลิกลิ้นทำนู่นทำนี่เยอะแยะแล้วก็รวยเยอะแยะจริงๆขณะที่กินเงินเดือนที่เขากินเงินเดือนเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าคนกินเงินเดือนแล้วยังไม่อยากจะเลิกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ดีหรือว่าญาติโยมเพื่อนฝูงเชิดชูเราเพราะไอ้ตำแหน่งนี้เราก็เลยรู้สึกทิ้งไปดื้อๆไม่ได้ อุ้ยคนบางคนออกจากราชการนี่โดนด่าเช็ดเลยนะ คนลุมหลากันใหญ่เลยว่าไอ้บ้าใครๆก็อยากเข้ามึงเสือกออก
อ๋อ
เมื่อกี้ ที่อาจารย์ถามครับ ว่า ทำไมมีมหาลาภแล้วยังไม่รวย คำตอบคืออะไรนะครับ
มึงต้องการคำตอบจากฉันเหรอ
อ่ะผมตอบก่อน
ตอบได้
<laughs> ไม่มีหัวมังกร
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีหัวมังกร
โอ้ผิด อธิบายนิดหนึ่งนะนี่เข้าใจหรือยัง อาชีพ น่าจะตั้งคำถามใหม่ว่าอาชีพที่จำเป็นต้องมีหัวมังกรมีอะไรบ้าง
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วหัวมังกรเนี่ย ไม่มีหัวมังกรไม่ใช่แปลว่ามึงริเริ่มอะไรไม่ได้ ขอให้มันอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ในวงการที่เกี่ยวกับ ออกแบบเพื่อตัวนี้เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าเขาเป็นนักไอทีอ่ะเขาดูคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์อะไรแล้วมันทำงานอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยแสดงว่านะฉะนั้นคนที่ไม่มีหัวมังกรไม่ใช่ไร้ความสามารถ แล้วก็ เพราะไม่มีหัวมังกรเลยไม่กล้าทำไม่จริง เห็นไหมกำลังขวัญเขาที่กิเลสของเขาเข้าไปหาอาชีพเข้าไปได้ แล้วผ่านตัวเขาก็สามารถสร้างอาชีพได้ นี่แปลอย่างนี้ก่อนคือมาแม่วิ่งเข้าหามาแม่ได้แล้วมาแม่วิ่งทะลุผ่านมาเมียไปหามาแม่ก็ยังได้อีก แปลว่าไอ้นี่สร้างเมื่อไหร่ก็ได้เพียงแต่ มันมองมันชอบบันเทิงกลัวมันจะเล่นเกมจนติดเล่นกับพนันจนติด แล้วถ้าไม่มีหนี้ท่วมหัวมันคงจะไม่เคยคิดที่จะดิดดิ้นยังไงเพื่อจะหารายได้พิเศษขึ้นมาหรอก